ไสยศาสตร์เรียนกีฬา หนึ่งพันห้าร้อย เมตร กลยุทธ์และเทคนิค คนดำมี ดี เอ็น เอ ช่วยให้วิ่งดีเสมอ เราจะพบว่า ร้อย เมตร จนถึงมาราธอน สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตร มีคนดำแทรกซ้อนนั้นประจำ นั่นคือยีนพันธุกรรม คนดำครองโลก ข้อแรกเลย Aerodynamic Running กำแพงลมหรือแรงต้านอากาศ ยิ่งเร็วจะส่งผลเยอะมาก เช่น รถแข่งฟอร์มูล่าวัน ปั่นจักรยาน วิ่งก็เช่นกัน ข้อสอง จากข้อแรก การวางยุทธการการวิ่ง คนวิ่งนำเสื้อขาวจาขอบ คุมจังหวะเกม ส่วนที่เหลืออาศัยกำแพงลม เกาะกลุ่ม แล้วก็เล่นตามเกมผู้นำ กำแพงลมเนี่ย เวลาเกาะกลุ่ม มีคนบังลมให้ส่งผลน้อยมาก แต่ระดับโลก ไอ้พวกที่เล็กน้อยเล็กน้อยแต่ละอย่างพอรวมกัน ส่งผลมหาศาลยิ่งใหญ่เสมอ สาม สตีฟ ฟรีพอร์เทน ภาพขาวดำ เป็นอเมริกันชน เป็นเทคนิคการวิ่งตามกลุ่มนำ เกาะกลุ่มไปก่อน แล้วก็อัดช่วงท้ายระเบิดพลัง อัดให้เร็วแรงแซงทะลวงโค้งสะบัดเข้าเส้นชัย เพื่อให้ได้ถ้วย หรือขึ้นโพเดียมติดหนึ่งในสามก็ได้ นะ นิยมใช้ แปดร้อย เมตรขึ้นไป แปดร้อย จะเริ่มมีการตัดลู่ นะ หนึ่งพันห้าร้อย สามพัน ห้าพัน อะไรก็ได้หมดที่มีการเกาะกลุ่ม นะ สี่ รูปเกม ระยะ หนึ่งพันห้าร้อย เมตร มันก็เลยเป็นที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บวก ร้อย เมตร เราจะพบว่าที่โค้งท้ายเนี่ยประมาณ ร้อย เมตร เสื้อขาวคนนำ โดนสามคนที่วิ่งตามแซงรวดเลย สามคนแผนเหมือนกันเลยคือเกาะกลุ่มแล้วเดี๋ยวไปวัดกันที่ช่วงท้าย นะคนนำ นะโดนกระแพงลมกินแรงพลังไป สามคนนั้น อะไรอีก วิ่งด้วย lactic running วิ่งด้วย lactate อย่างไรกรดแลคติกเนี่ยมันออกมาตลอด ตอนที่ร่างกายเราร้อนเพื่อผลิตพลังงาน ใช้พลังงานเยอะเกินไป มันก็ออกมาเยอะตาม เป็นกลไกการตายการตายของร่างกาย กลไกคือร่างกายต้องหอบออกซิเจนก่อน เพื่อสลายกรดแลคติกหอบเบา หอบกลาง หอบหนัก หนักมา นะ เดี๋ยวจนไม่ไหวอะร่างกายก็จะลดความเร็วผ่อนลงเองณจุดจุดนั้นมันฝึกกันได้ วิ่งแบบกดท่วมไปเลย อ่าอัดเข้าไปทรมานบันเทิงหันษา running สามคนที่วิ่งมาตลอดเลยมีเหรียญส่วนคนนำเนี่ย อด เข้าแค่ที่สี่สรุปนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรก็คือ ยุทธการการวิ่งเทคนิคที่เขาเล่นกันก็คือ นะ หนึ่งพันสี่ร้อย เมตร บวกกับร้อยเมตรสุดท้าย นะแล้วก็คนนำนี่น่าจะโดนกำแพงลม เล่นงาน และสามคนแผนเหมือนกันอีก นะครับอีแรงกลางปีกก็คือเทคนิคการกางศอกนะช่วงทางตรงทางโค้ง นะครับระวังขาขัดกันด้วยนะ นะครับเห็นไหม เสื้อขาวครับโดนสามคนหน้าหมดอันนี้สตีฟฟรีฟอร์เทน ที่หนึ่งเป็นคนอเมริกานะเทคนิคฟรีฟอร์เทนนี่มีมานานแล้วจบครับ